สวัสดีนะครับ อยู่กับพวกเรา Football Kingdom เช่นเดิมครับ
สาร
วันนี้ผมจะมาสอนเอาสามดาบแล้วก็เซเบอร์นะครับ แล้วก็ เป็นดาบ เอ้ยเป็นมิคาร่านะครับ ให้ทุกคนครับ เดิน เอ้ย ตามมาที่เกาะ ก่อนนะ เนี่ย
การ
ไปนะไปนะ เนี่ยนะครับ มานี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนี่ครับ เดินมา เดินมาเลยนะครับ เดิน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  เห็นบ้านไหมครับ แล้วก็ ในราคา 25เนี่ยเห็นบ้านไหมครับเนี่ย
สีดาวสีดาว นะครับ
เดินมาเห็นเจอนี้ไหมครับ
ประมาณนี้อันนี้คือมุมภาพ
แล้วก็
มุมกล้องขนาดภาพแล้วก็การเปลี่ยนกล้องที่เราควรจะรู้นะครับ
ในราคา 125 ล้านนะครับก็ skill E เอ้ย skill R นะครับเป็นการ
ไม่จำเป็น ต้องจำหมดทุกอย่างนะลูกเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ
เป็นทอร์นาโดนะครับ skill E ใช่ไหมใช่นะครับ skill
ถ้าอยากถ่ายคลิปเก่งๆก็จะต้อง ดูของคนอื่นเยอะๆนะครับ ดูของคนอื่นเยอะๆนะครับ
E เป็นการพุ่งตัวนะครับ
จะได้จำได้นะครับ เอาละสำหรับวันนี้นะครับ
มา
เด็กที่อยู่ onsite
skill E ก็เป็นไปอย่างนั้นนะครับ
เด็กที่อยู่ onsite
ต่อไป
เขาลงไป
เกาะต่อไปนะครับ ก็เป็นเกาะไอ้มนุษย์สี่ตัวเอ้ยไอ้ rabbit สีฟ้านะครับ
ทำกิจกรรมถ่ายคลิปด้านล่างเมื่อกี้ถ่ายคลิป
โอ้กดผิดกดผิด
กิจกรรมของเด็กที่มาเรียน Summer
ไป ใช้เซเบอร์นะครับ เป็นดาบเซเบอร์นะครับ
นะครับ ดังนั้น
เป็นเซเบอร์เซเบอร์เซเบอร์
นักเรียนที่อยู่ออนไลน์มาสเตอร์ก็จะให้พวกเราไปถ่ายคลิปเหมือนกัน
เซเบอร์เดิน เดินตามมาเดินเดินเอ้ย ใช้ผลโมจิตามมานะครับหมดตามมาตามมาตามมา
สีฟ้า
นี่ครับ ไปที่ไอ้เกาะตัวสีฟ้าเลยนะครับ
จะเรียกยังไงล่ะมอนสีฟ้า
เดินไป เอ้ยเฮ้ยโมจิโมจิลั่น นี่
ให้ทุกคนนะครับ
เดินมา
อ่ะ
นี่
มาตรงนี้เลย เดินเดินเดินนี่
ตรงนี้
เจอแล้วนี่ดาบ
เห็นปะ นี่เลย เห็นปะ
ไฟเบอร์
นี่ เห็นปะมันจะเป็นสองอัน
โอเค
เล็กกับใหญ่ ก็
อันนี้ให้เห็นภาพตัวอย่างของมุมภาพต่างๆก่อนนะลูกว่าเรียกว่าอะไรนะครับไม่จำเป็นต้องจำหมดนะครับเอาให้เห็นไปเรื่อยๆนะครับ
ซื้อมาในราคา เอ้ยเอ้ยไม่ มาดูกันเอาเอง อันนี้ขอโทษด้วยนะครับพอดีไม่ได้ดู
เดี๋ยวเราจะจำได้เองนะครับ
เดิน นี่ skill R
ภาพแรกที่มาสเตอร์จะแนะนำก็คือนะครับ ECU นะครับ
skill E ก็เป็นการทุบพื้นลงไปครับ นี่ skill T ก็ skill F
ภาพนี้
นี่ skill F
F เป็นการ
มันจะแคบมากครับส่วนมากจะแสดงถึงแววตาสายตาถ่ายหน้าคนเข้าไปแคบๆครับ
เนี่ย เป็นไง เท่อยู่นะ ไม่ใช่เซเบอร์ไม่เท่นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับการหาดาบ
ลักษณะนี้นะครับ จะเป็น extra
สามดาบกับเซเบอร์
up นะครับ
สำหรับวันนี้
เนี่ยประมาณนี้นะครับ ภาพใกล้มากเลยนะครับ
ก็
เห็นไหมฮะ
เอ้ยผมลืมบอกไปอย่างนึงครับ
เวลาแบบว่า ตัวร้ายกับพระเอกกำลังจะต่อสู้กันอย่างเงี้ย
คลิปหน้านะครับ
ภาพอย่างนี้เขาจะใช้เห็นไหมลูก
ให้กด 1 มานะครับเป็นการ
จะแคบไปที่หน้า
combo สามดาบ
จะแคบมากๆไปที่หน้าคนหน้าของพระเอกเห็นคิ้ว
แล้วก็ดาบ
เห็นตาเห็นแววตานะครับ
ดาบ ดาบสามดาบนะครับ แล้วก็เซเบอร์หรือว่าโมจิ
อ่า
เอ้ย
ต่อไป
หรือว่ามิคาร่านะครับให้พิมพ์มิคาร่ากด 1นะครับ
นะครับมุมภาพที่ 2 นะครับ ก็คือ close up นะครับก็คือจะกว้างออกมาจากเฟรมเมื่อกี้อีกนิดนึงนะครับซึ่ง
แล้วก็สามดาบกด 2นะครับ
ที่เขานิยมใช้กันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
เซเบอร์กด 4นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย